ฮัลโหลฮัลโหล กราบสบายดีเนาะ สำหรับวัยรุ่น FF ทุกคนเนาะ <laughs> โอเคเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LAO ใสช่าเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะ ถ้าไผกดเข้ามาคลิปนี้แล้วก็อย่าฟ้าวกดออก อย่าฟ้าวกดข้ามเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งคลิปนี้นี่ข้อยใส่สุดอีหลีทุกคนเนาะ สำหรับคนที่แบบว่าพฤติกรรมแย่ๆในเกมฟีฟายเฮาเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งที่ข้อยเจอมาเนาะทุกคนเนาะ แบบโอ้โห แย่มากเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งข้อยแบบหลิ้นมาเฮอດົນ แล้วก็คือแบบพวกมาเจอนี่แย่คักทุกคนเนาะ โอเคเนาะ ซึ่งคลิปนี้นี่ก็เกิดมาจากกิจกรรมหนึ่งเนาะ เป็นกิจกรรมที่แบบว่าเก็บโทเค็นดาวเนาะทุกคน มาแลกกล่องสุ่มอาวุธเนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะ ข้อยได้ในไอดีไก่ข้อยประมาณ 33 อันเนาะทุกคนเนาะ 33 กล่องเนาะทุกคนเนาะ มาแลกเนาะ 30 มาแลกแบบดาวหนึ่งต่อหนึ่งกล่องเนาะ ซึ่งแบบว่าปัญหามันอยู่ที่แบบว่า ซึ่งแบบว่าเกมให้เฮ็ดให้หลิ้นแบบว่ามื้อหนึ่งแบบ 180 นาทีทุกคนเนาะ ซึ่งตีเป็นเวลาก็ 3 ชั่วโมงเนาะทุกคนเนาะ หลิ้นมื้อหนึ่งนี่ 3 ชั่วโมง เฮ้ย ซึ่งแบบบางคนมันเขาบ่ได้มีเวลาหลิ้นปานนั้นเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งข้อยสิแบบว่าแยกเนาะ แยกมาเป็นสองกรณีเนาะทุกคนเนาะ อย่างแรกเลยเนาะทุกคนเนาะ คือพวกแบบสายฟรีเนาะ เฮาเนาะทุกคนเนาะ ที่ต้องการกิจกรรมนี่เนาะ ก็มีเหตุผล มีประโยชน์แน่นอนเนาะ สำหรับกิจกรรมเนาะ หนึ่ง พวกแบบว่าบ่มีเวลาทุกคนเนาะ สอง พวกมีเวลา แต่ว่าลงมาก่อกวนคนอื่นเนาะทุกคนเนาะ อย่างแรกเลย พวกมีเวลา อย่างแรกเขาก็เฮ็ดงานตามปกติเนาะ แต่ว่าเขาอยากได้โทเค็นเพื่อไปแลกสกินปืนเนาะ บางคนเขาอาจสิบ่มีสกินปืนเนาะ เขาก็อยากได้เนาะ แต่เขาบ่มีเวลา เขาก็ลงไปแคมป์ตามหลังคาโรงงานบ่ ตามหลังคาพีกบ่ ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ แต่มันมีคนจำนวนหนึ่งเนาะ หลายเลยแหละ ลงไปก่อกวนเขา ลงไปต่อยเขา เพื่อแบบฆ่าเขาซั่นทุกคน ข้อยบ่เข้าใจว่าเพิ่นเฮ็ดเพื่ออีสังวะนี่เนาะทุกคนเนาะ ข้อยบ่เข้าใจว่าเพิ่นเฮ็ดเพื่ออีสังวะ ถ้าทุกคนเบิ่งภาพบ่ออกเนาะว่าเป็นการแคมป์แบบใดตัว นี่ทุกคนเนาะ เป็นการแคมป์แบบไปนอนจั่งซี้ทุกคนเนาะ เพื่อเอาเวลา เพื่อเอาโทเค็นเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งมีหลายทุกคนเนาะ สำหรับคนเฮ็ดแบบนี้เนาะ เพราะว่าคนบางคนเขาบ่ได้มีเวลาหลายเนาะ เวลาคนเฮามันบ่เท่ากันเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งเนาะ คลิปนั้นเนาะ คลิปที่พวกเพิ่นแบบว่าก่อกวน หรือว่าพฤติกรรมของเพิ่นเนาะ ว่าแย่ส่ำใดทุกคนเนาะ มาเบิ่งไปนำกันเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าถ้าถืกไผเนาะ สำหรับไผที่เป็นพฤติกรรมแบบนี้ ข้อยบอกเลยว่าดิสไลค์คลิปนี้เด้อทุกคนเนาะ ถ้าไผแบบว่าเห็นนำเห็นด้วยเนาะ ที่ข้อยเฮ็ดเนาะ ก็กดไลค์ ถ้าไผที่เฮ็ดพฤติกรรมแบบนี้ก็ดิสไลค์เลยเนาะ เพราะว่าข้อยบ่มักเนาะ คนแบบที่เฮ็ดพฤติกรรมแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ กรุณาดิสไลค์ข้อยเด้อทุกคนเนาะ เพื่อข้อยอยากรู้ว่ามีคนหลายส่ำใดเนาะ ที่แบบมีคนแบบนี้มาเบิ่งคลิปข้อยบ่ทุกคนเนาะ เบิ่งติ เฮาก็พยายามหยอกขอเป็นผู้หมู่ทุกคนนี่ เบิ่งติล่ะ เพิ่นก็ยังมาต่อยเฮา บ่เข้าใจว่าเพิ่นเพื่ออีสังวะ บ่เข้าใจว่าทุกคน บ่เข้าใจว่าเพิ่นเพื่ออีสังวะ เบิ่งติล่ะทุกคน เพื่อแบบว่าอยากได้คิวเฮาบ่วะ หรือว่าเพื่อแบบฆ่าคนอื่นบ่ เบิ่งติล่ะ เนี่ย เพิ่นก็ต่อยแล้วเพิ่นก็มานอนของเพิ่นนี่ <laughs> โอ้โห คือแบบจิตใจเป็นหยังวะ จิตใจคือแบบแคบโพดว่าทุกคน แบบบ่เข้าใจว่ะ โอเคทุกคน แล้วเฮามาเริ่มเกมใหม่ทุกคนเนาะ นี่เขาเอามาเบิ่งแค่ส่วนหนึ่งเนาะ ย่อๆ ย่อเป็นหมู่ก่อน เฮ้ยทุกคนเบิ่งติล่ะ เป็นซังแล้ว แค่แบบว่าอยู่นำกันบ่ได้เด้อบ่วะ หลังคาก็ตั้งกว้าง นอนอยู่นำกันบ่ได้บ่วะ แค่ว่ามาหาถกเห็นคือกัน บ่เข้าใจกันบ่ทุกคน เบิ่งติทุกคนเนี่ย เบิ่งติล่ะ เห็นบ่ เบิ่งพฤติกรรมของเพิ่นติ <laughs> ซึ่งแบบว่าเฮาแบบ จั่งใดเฮาบ่ได้มีเวลาเนาะ ซึ่งข้อยอัดตอนนี้ข้อยเฮ็ดงานเนาะทุกคนเนาะ ย้ำเลยว่าข้อยเฮ็ดงานขายของทุกคน ซึ่งข้อยบ่มีเวลามาต่อยกับเพิ่น ข้อยบ่มีเวลาแบบ ข้อยแบบบ่มีเวลาที่แบบมาหลิ้นทุกคนเนาะ นี่เบิ่งติล่ะ เพิ่นก็ยังพยายามต่อยเฮาอยู่เรื่อยทุกคนเนาะ เบิ่งติล่ะ นี่ซึ่งแบบพฤติกรรมแบบแย่มากทุกคนเนาะ เดี๋ยวเฮาต้องมา โอ้โห ทุกคน สุดดีว่ะ <laughs> โอ้โห ทุกคน ก็บ่ได้แปลว่าเขาบ่ดีทุกคนเนาะ แต่ว่าอาจสิ เดี๋ยวเฮาสิมาเว้าเหตุผลตอนหลังทุกคนเนาะ เขาอาจสิมีเหตุผลของเขาเนาะทุกคนเนาะ บ่ต้องมาไหว้กู ห่ามึงเอ้ย ผากินหัวมึงนี่ ต่อยกูแล้วมาเว้า มาไหว้กูอีก ปอบถังเอ้ย โอเคทุกคนเนาะ ซึ่งต่อให้สิเฮาลงบ่อนใดก็คนแฮ่งมาหลายทุกคน เบิ่งติทุกคน เบิ่งคนเถอะ เพิ่นสิลงมาอิหยังขนาดแท้ทุกคน บ่เข้าใจว่ะทุกคน <laughs> ซึ่งเขาต่อยแล้วเขาก็ได้ปืนเนาะ เฮาก็บ่รอดคือเก่าทุกคนเนาะ เบิ่งติล่ะ โอ้ เป็นจั่งใดล่ะ ตายเบิดทุกคน เบิ่งติล่ะ เรียบร้อย <laughs> โอ้โห เดี๋ยวทุกคน ตายแล้ว เป็นจั่งใดล่ะ ฆ่าเขาได้เบิดแล้ว เฮ็ดจั่งใดเพิ่น เบิ่งพฤติกรรมติล่ะ เฮ็ดหยังเด้บัดนี้ ยืนแอค หัวเราะเขาบัดนี้ <laughs> เต้นท่ายืนแอคใส่เขา โอ้โห เพื่ออะไรวะ ไม่เข้าใจเพื่ออะไรวะ ดูสิทุกคน เบิ่งติล่ะ เบิ่งพฤติกรรมมันติล่ะ <laughs> โอ้โห ถ้าทุกคนคิดว่าเป็นหยังคือลงนำเขา เบิ่ง บางเทื่อลายเครื่องบินมันอาจสิบ่ได้ผ่านจุดที่เฮาอยากลงทุกคนเนาะ เห็นบ่ เฮาก็จำเป็นต้องลง เบิ่งติทุกคน ลงมาเพื่ออะไรวะ ไม่เข้าใจว่าจะลงมาทำเพื่ออะไรวะ ขนาดนั้นทุกคน เยอะขนาดนี้เลยเหรอ คือแบบบางเทื่อแบบเพิ่นแบบลงมาอีสังบ่เข้าใจเพิ่นว่า เดี๋ยวเฮาบ่กล้าลงโดมทุกคน เฮาลงแบบดีข้างล่างซะซั่น เฮาบ่อยากปะทะกับเพิ่นซะซั่นเนาะทุกคน เฮ้ย มีหมู่ว่ะทุกคน มีหมู่ว่ะ มีหมู่คนหนึ่งว่ะ ย่อ ย่อ ย่อก่อน เฮ้ยทุกคน นี่ได้เพื่อนว่ะทุกคน ถามติล่ะทุกคน เดี๋ยวเฮาสิรอดเพิ่นบ่ทุกคนเนาะ ว่าเฮาสิรอดเพิ่นบ่ ไปเพิ่นอยู่เทิงไป เฮาอาจสิบ่ถูกยิงดอกมั้งทุกคนเนาะ โอ้โห ใส่กันอย่างใหญ่เลย <laughs> ดูเอาทุกคน ดูเอา มันยิงกันอย่างใหญ่เลยเทิงๆ พุ้น เบิ่งติล่ะ โอ้โห มันมาแบบ มาแบบพวกนี้มา พวกกลุ่มพวกนี้มา เมื่อเพิ่นยิงเขาโดยเฉพาะทุกคน เอ้ย หมอนี่เนียนว่ะ โอ้โห นอนสบายเลยว่ะทุกคน เอ้ย ตรงนี้มันแคมป์ไหนทุกคน ตรงนี้เนาะ นอนสบายเลยว่ะ เอา เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เบิ่งมาดิทุกคน มันลงมาเพื่อแบบ เพื่อนจัดมัน เพื่อนจัดมัน จัดการเพื่อน จัดการมัน เอาย่อๆ มันลงมาเพื่อแบบเพื่อฆ่าเฮา เพื่อก่อกวนเฮาโดยเฉพาะทุกคน ซึ่งมันฆ่าคนข้างเทิงได้แล้วมันก็ลงมายิงคนข้างล่าง ยิงแบบยิงคนอยู่ບ່ອນນີ້ทุกคนเนาะ นี่ เรียบร้อย <laughs> โอ้ เอา จัดการเพื่อน เพื่อนยิงมันเพื่อน ยิงมัน ยิงมันเพื่อน สมหน้ามึงเหรอ ตายดิมึง ตายดิมึง สมหน้ามึง ตายไปไอ้เวร <laughs> ซึ่งแบบทุกคนมาเบิ่งอีกคลิปติ ทุกคนมาเบิ่งแบบว่าเบิ่งหมอนี่ติทุกคน เบิ่งติล่ะ ลงมาแบบว่าเพื่อต่อยเฮาโดยเฉพาะ บ่เข้าใจว่าทุกคนนี่ เบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะ โอ้โห เบิ่งติล่ะ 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 โอ้โห เกินว่ะ คือแบบจิตใจคือแคบวะ เอาตรงๆ ทุกคนว่าเพื่อหยังวะ โอ้โห นี่ดูผู้หญิง ผู้หญิงมันยังไม่เว้นทุกคน ไอ้เวรเอ้ย ต่อยยันผู้หญิงอะ โอเคทุกคน เป็นจั่งใดล่ะสำหรับพฤติกรรมแบบว่า พวกแบบว่า <laughs> พวกวัยรุ่น FF ทั้งหลายทุกคนเนาะ เดี๋ยวเฮามาฟังเหตุผลเนาะ สำหรับเขาเป็นหยังเขาจึงเฮ็ดแบบนั้นเนาะ นี่เว้าในมุมมองของเขาเนาะทุกคนเนาะ อย่างแรกเลยเหตุผลหนึ่ง เขาอาจสิเคยย่อให้ แล้วเขาอาจสิเคยเชื่อใจเนาะ แต่ว่าถืกอีกฝั่งตรงข้ามหักหลังเนาะ แล้วมาต่อยเขาตายทุกคนเนาะ แล้วก็เหตุผลที่สอง อาจสิเป็นเพราะนิสัยเขาเองเนาะ แล้วอาจสิเป็นเพราะเด็กน้อยว่า อาจสิมีจิตใจคับแคบเนาะ อาจสิบ่เห็นคนอื่นเนาะ เห็นแต่แก่ตัวเองเนาะ อย่างที่สาม ทุกคนอาจสิคิดว่า อ้าว มันเป็นเกมยิงกันเนาะ เป็นเกมแบบว่า มึงลงไปบ่ยิงกัน มึงสิลงไปอีสังหวา แต่ว่าทุกคนต้องคิดเนาะ อย่างแรกเลย ถ้าเขาคิดสิยิงกันแต่แรก เขาบ่ลงหรอกหลังคาโรงงาน เขาบ่ลงหรอกบ่อนหลังคาเนาะ ย้อนว่าเขาบ่มีเวลาหลิ้น ย้อนเขาว่าเขาบ่ได้พร้อมที่สิไปยิงกันเด้อทุกคนเนาะ ถ้าเจ้าคิดว่าเจ้าสิยิงกัน เจ้าก็ลงข้างล่างเนาะ คนไปลงหลังคาโรงงานนำเขาเฮ็ดหยังแม่นบ่ทุกคนเนาะ นอกจากว่ามันเป็นนิสัยของเจ้าเองที่เจ้าสิไปก่อกวนเขาเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เนาะ อันนี้ก็บ่ได้ว่าเขาบ่ดีเนาะ ก็แหละ ก็ขึ้นอยู่กับนิสัยของเขาคือกันเนาะ แต่ว่าข้อยว่าเฮ็ดแบบนี้มันอาจสิแย่เนาะทุกคนเนาะ อาจสิบ่แปลกเนาะที่เขาแบบว่าเฮ็ดเพลงแต่งเพลงเนาะ มาด่าเกมฟรีฟายเนาะ ว่าเกมขยะเนาะทุกคนเนาะ ย้อนว่าทุกคนเฮ็ดพฤติกรรมแบบนี้ทุกคนเนาะ ทั้งที่ฝั่งตรงข้ามย่อให้เนาะ เป็นข้อย สำหรับโตข้อย ข้อยเฮ็ดบ่ลงเนาะ ข้อยต่อยเขาบ่ลงหรอก ฆ่าเขาบ่ลงเนาะทุกคนเนาะ สำหรับโตข้อยเนาะ ถึงข้อยสิเป็นแบบสายเติม แบบข้อยเติมแบบจัดๆ แต่ข้อยก็เห็นใจสายฟรีเนาะทุกคนเนาะ และเข้าใจสายฟรีเนาะ สำหรับคนที่เขาลงไปแคมป์ ย้อนว่าเขาบ่มีสกินปืนเนาะ เขาอยากได้สกินปืนเนาะ ถ้าว่าเฮามีเป้าหมายเดียวกัน เป็นหยังเฮาบ่ซอยกัน เฮ็ดให้เป้าหมายมันไปถึงนำกันแม่นบ่ล่ะทุกคน ซอยกันเท่านั้นเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าสิ่งที่ข้อยเว้ามานี่ มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ แต่มันยังมีคนดีๆเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งสำหรับคนดีๆเนาะทุกคนเนาะ ที่เฮาแบบน่าภูมิใจ มันก็มีคนดีคือกันเนาะ โอเคนะคนเนาะสำหรับแบบว่าคนแบบว่านี่ทุกคนเนาะเฮามาเจอเนาะสำหรับคนที่ดีๆทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นคลิปที่ว่าร่วมคนที่แบบว่าข่อยไปเจอเนาะ ซึ่งมันบ่ได้มีแต่คนแย่ๆเนาะคนเนาะสำหรับเกม Free Fire เนาะสำหรับก็มีคนดีนำเนาะทุกคนเนาะเห็นบ่ซึ่งเขาก็สามารถอยู่นำกันอยู่กันได้บ่ได้เป็นหยังบ่ได้เป็นจำเป็นต้องมาต่อยนะคนเนาะเห็นบ่นี่ทุกคนเจอสุดอีโมกิได้บ่นี่เนาะทุกคนคือหมอนี่แหละนี่เห็นบ่มึงเด้ เขาฮู้ว่าหมอน่ะบ่ได้มีปืนเขาหยอใส่เห็นบ่เขาแบบสิฆ่าก็ได้ทุกคนเนาะเห็นบ่ ซึ่งแบบน่ายกย่องทุกคนเนาะสำหรับคนแบบนี้ทุกคนเห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่มันแตกต่างกันเนาะทุกคนเนาะอันนี้คือแบบเห็นบ่ทุกคนเฮาก็หยอใส่กันเนาะเป็นหมู่กันซะเนาะทุกคนซึ่งเฮาบ่ได้หยอกกันแล้วไปรุมยิงเขาบ่ได้ให้ไผเดือดร้อนเนาะซึ่งมันอยู่ที่แบบว่าจิตสำนึกของเฮาเนาะทุกคนเนาะ อยู่ที่จิตใจของเฮาเนาะว่าเฮาสิมีแบบว่าน้ำใจนักกีฬาบ่ทุกคนเนาะว่าเฮาสิ แนมเห็นเป้าหมายนำกันบ่ทุกคนเนาะนี่ซึ่งเขาลงมาเขาบ่ได้ว่างทุกคนเนาะเขาแบบว่าเขาแค่ต้องการโทเค็นเนาะทุกคนเนาะเพื่อมาแลกกล่องสกินปืนโอ้โหทุกคนนี่บ่เขายังซอยกันแบบว่าซอยกันแบบพวกระเบิดปาขึ้นมาใส่เฮาเนาะทุกคนเนาะนี่บ่ซอยกันเห็นบ่ ซึ่งว่าซอยกันแบบนี้มันสิบ่ดีกว่าบ่ทุกคนมันสิเฮ็ดให้สังคมเกมแบบดีขึ้น ให้เขาเว้าเกมเฮาบ่ได้บ่ทุกคนซึ่งเฮาแบบมีน้ำใจเนาะทุกคนเนาะบางทีซอยเหลือกันเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะเบิ่งคลิปต่อไปอีกเนาะทุกคนนี่ ถึงหลายคนเนาะเขาก็หยอให้เขาก็เป็นหมู่กันเนาะทุกคนเนาะนี่เนาะเห็นบ่ เห็นบ่ซึ่งแบบว่าหลายเนาะซึ่งมีแต่ว่ามีน้อยเนาะ มีแบบว่า ค่อนข้างแบบว่าฝั่งไอ้ที่แบบ นิสัยบ่ดีหลายกว่าเนาะฝั่งที่ดีเนาะคนเนาะเห็นบ่นี่ส่วนหลายเนาะ เห็นบ่ทุกคนนี่ต่อสิให้เป็นสายเติมหรือสายแบบนี่หมอนี่ก็เติมก็ยังแบบก็ยังบ่มีเวลาก็ยังมาเก็บโทเค็นเนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะ ซึ่งข่อยเจอคลิปนึงเนาะทุกคนเนาะซึ่งแบบเจอแบบว่า คนคนหนึ่งเนาะทุกคนเนาะซึ่งแบบนิสัยแบบโอ้โหคือแบบดูแลไปกันไปทุกคนเนาะจนแบบว่าจนได้โทเค็นจนแบบจนจบเกมเนาะทุกคนเนาะมาเบิ่งเนาะเบิ่งสำหรับคลิปนี้ทุกคนเนาะว่าสิซอยกันได้ส่ำใดถึงเจออุปสรรคหลากหลายเนาะเจอโดรนแน่เจอคนแน่แล้วก็เจอพวก red zone นะทุกคนเนาะซึ่งการแคมป์นี่มันเป็นแบบว่าเป็นอิหยังที่แบบว่ามีอุปสรรคหลากหลายกันเนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะมาเบิ่งคลิปนี้เนาะซึ่งเจอแบบคนน่าฮักน่าฮักแล้วก็มีเนาะทุกคนเนาะคนดีๆในเกม Free Fire ก็มีเนาะทุกคนเนาะและบ่ดีก็หลายดีก็มีเนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะ สำหรับหมอนี่เนาะทุกคนเนาะ ที่แบบว่าพยายามที่จะต่อยแบบว่าต่อยพวกเฮาเนาะทุกคนเนาะเบิ่งแต่พวกเฮาสองคนเพิ่นพยายามที่สิต่อยเนาะเห็นบ่ ซึ่งแบบจิตใจว่าข้อยบ่เข้าใจว่าจิตใจเพื่ออิหยังเขาอาจสิมีเหตุผลของเขาเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเฮาก็บ่รู้เนาะแต่ว่าข้อยว่าพฤติกรรมแบบนี้ค่อนข้างที่แบบว่าสิแย่เนาะทุกคนเนาะแย่แย่เกินเนาะทุกคนเนาะเบิ่งติล่ะ เขาพยายามแบบต่อยเนาะทุกคนเนาะเบิ่งติล่ะ เขาพยายามที่ต่อยเฮาเฮาพยายามหยอกเป็นหมู่ทุกคนเนาะแต่เขาพยายามต่อยเราทุกคนเนาะ คนประเภทนี้คือคนที่สิมาก่อกวนโดยเฉพาะเนาะคนเนาะ เบิ่งติล่ะโอ้โหค่อนข้างแย่ทุกคนเบิ่งติล่ะพยายามที่สิต่อยเลยเนาะ โอ้ เพื่อนเป็นเพื่อนกันเพื่อนฮัลโหลเพื่อน ฮัลโหลเป็นเพื่อนกัน ฮัลโหลสำหรับไพ่ที่เบิ่งมากหอดคลิปหอดป้านนี่ทุกคนเอาดูดิผู้หญิงมันยังไม่เว้นเลยไอ้เวนเอ้ยมันยังต่อยยันผู้หญิงทุกคนดูเอาสิทุกคน สำหรับไพ่ที่เฮ็ดพฤติกรรมเนาะที่เขามาเบิ่งคลิปนี่ทุกคนเนาะก็สามารถ dislike ได้ทุกคนเนาะเพราะว่าข่อยบ่มักนิสัยทุกคนเนาะ แล้วข่อยก็ถ้าไพ่ที่เฮ็ดพฤติกรรมที่ข่อยเว้ามาเนาะทุกคนเนาะสามารถ dislike ได้เลยแต่ว่าไพ่สนับสนุน โอ้โหโดนยิงทุกคนก็กดไลค์เนาะสำหรับไพ่สนับสนุนกดไลค์ถ้าว่าไพ่บ่มัก dislike ทุกคนเนาะที่เฮ็ดพฤติกรรมแบบนี้เนาะโอ้โหทุกคนเขาต่อยว่ะทุกคนเขาต่อยหมู่เขาว่ะ ไปช่วยทุกคนไปช่วยดีกว่าเอ้ยต่อยมันลุมต่อยมันลุมต่อยมันลุมต่อยมันไอ้เวนเอ้ยลุมต่อยมัน เอ้ามึงอย่าเลยมึง ต่อยเหรอ2-1มึงต่อยเหรอหืมหืม ย่างว่ามึงย่างบ่มึงย่างอุ้ยทุกคนทุกคนโอ้ไปสิอยู่ไปจะไป เอาเอาเอาเฮ้ยทุกคนเราสิตาย ไปดีดีกว่าเกือบตายโอ้โหทุกคนเขาเกือบตายว่ะ เพื่อนระวังนะเพื่อนระวังระวังเอามันตกตกมันตกตกไป <laughs> สมน้ำหน้านะไอ้เบรเด้อเพื่อนเราหัวเราะก็โอ้โหเพื่อนเราคนนี้น่ารักว่ะทุกคนโอ้โห เกินทุกคนว่าเขายังเป็นหมู่กันได้ทุกคนมันต้องแบบนี้แต่ว่าทุกคนเขาต้องมีน้ำใจซึ่งกันและกันนะทุกคนเนาะ โอเคแล้วทุกคนเนาะ มารับชมอุปสรรคไปนำกันเนาะทุกคนเนาะสำหรับคนนี้เนาะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันมาแบบประมาณสักพักหนึ่งเนาะถึง มันมีโดรนมาทุกคนเนาะซึ่งแบบว่าปัญหาหลักเนาะทุกคนเนาะซึ่งเขาสิหูว่าเราอยู่ข้างเทิงแล้วก็สิปาระเบิดมาใส่เราทุกคนเนาะ เบิ่งเลือดเขาเลือดหน่อยโอ้โห เรดโซนก็มาทุกคนเนาะ ซึ่งตอนนี้เรายังอยู่ในวงอยู่ทุกคนเนาะโอเคเนาะ จัดไปทุกคนเนาะมาเบิ่งให้จบคลิปไปนำกันทุกคนเนาะว่าอุปสรรคต่อไปสิเจอหยังแหน่ทุกคนเนาะว่าสิรอดไปนำกันบ่โอ้โหหมู่เฮาตั้งไอ้วอลลัดให้ไว้ทุกคน เอาเรื่องว่าบางทีทุกคนถ้าว่ามีคนในเกม Free Fire แบบว่ามีนิสัยแบบนี้ทุกคนนี่อาจสิดีนะทุกคนเนาะมันอาจสิเฮ็ดให้สังคมเกมแบบดีขึ้นเนาะทุกคนเนาะอันนี้เว้าจากใจโดยตรงเลยทุกคนเนาะ ซึ่งแบบว่าเป็นหยังข่อยคือสิอัดคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะซึ่งแบบว่าข่อยก็ถือว่าเป็นผู้เล่นเก่าเนาะทุกคนเนาะ ถือว่าเป็นผู้เล่นเก่าเป็นผู้เล่นที่มาดนเนาะทุกคนเนาะเจอนิสัยของผู้เล่นนี่หลากหลายทุกคนเนาะ โอเคนะทุกคนเนาะ แคมจนเมื่อยทุกคนเนาะนี่คืออุปสรรคในการแคมทุกคนเนาะโอ้โหทุกคน red zone โอ้โห red zone รถ สิรอดบ่เฮาทุกคนบัดนี้สิรอดบ่บัดนี้สิรอดบ่บัดนี้ สิรอดบ่บัดนี้ ยังบ่ยังบ่ทุกคน red zone โอ้โห เรียบร้อย เฮ้ยทุกคน red zone มาทุกคน red zone มาว่ะถือ red zone มาจากว่าทุกคน แหกโอ้โหทุกคนโอ้โหเพื่อนเรากลางโดมทุกคนเพื่อนเรากลางไอโดเข้าไปหาเพื่อนดีกว่า <laughs> กลัวตายว่ะทุกคนกลัวตายว่ะทุกคนโอ้โหเกิน โอ้โหทุกคนทุกคนดูอะไรทุกคนทุกคนทุกคนดูอะไรทุกคน <laughs> โอ้โหเกือบตายไปทุกคนรอดตัวไป ถ้ารถโซนมาโอ้โหทุกคนเพื่อนเราหัวเราะโอ้ น่ารักอะ มีเพื่อนอย่างนี้ก็น่ารักดีทุกคนโอ้โหเขาขำแล้วว่า เขาแบบเขาขำแล้วด้วยทุกคน โอ้โห ถ้าเราเจอเพื่อนอย่างนี้ก็ดีทุกคนเนาะทุกเกมทุกคนเนาะ สุดยอดเลยทุกคนโอ้โหทุกคนตอนนี้เรายังอยู่ในวงอีกนะทุกคน ตามองตาสายตา <laughs> โอ้โหทุกคนมาลุ้นด้วยกันทุกคนว่าเราจะอยู่ในวงไหมทุกคนมาลุ้นนำกันมาลุ้นนำกันจัดไปโอ้โหถ้าว่าเว้าไปคำถอคำไทยนำก็ขอโทษขออภัยเด้อ ตอนนี้อยู่ไทยเนาะกับติดคำไทยนำแน่ทุกคนเนาะ อุปสรรคเฮาก็ผ่านพ้นไปทุกคนอยู่ในวงเดี๋ยวทุกคนเฮาเต้นนี่แหละเต้นนี่แหละ ทุกคนซึ่งแบบซึ่งวงเป็นใจทุกคนเนาะคันหมอนั่นเพิ่นนอนนำกันก็เรียบร้อยทุกคนเนาะก็ได้อยู่เอาแบบเวลานำกันเนาะทุกคนเนาะ เสียดายเนาะ เพิ่นนิสัยบ่ดีเองเนาะทุกคนเนาะ มาลุ้นต่อไปทุกคนลุ้นในวงอยู่ในวงเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยวงบ่ โอ้โหวงนี้เหรอทุกคนโอ้เพื่อนเราเอาตังค์ซื้อวงเหรอเพื่อน โอ้โหเพื่อนเขาประมาณนี้ก็ดีใจทุกคนเนาะโอเคทุกคนแบบว่าประมาณนี้ก็ดีใจทุกคนเนาะสำหรับวงอยู่ทุกคนเนาะซึ่งวงแบบเป็นใจดีทุกคนเนาะซึ่งเฮาก็ได้หมู่ดีทุกคนเนาะ ภารกิจเฮามาประมาณนี้ก็โอเคทุกคนเนาะบอกทุกคน ซึ่งแบบโอ้โห หมู่เฮาคนที่ไซแบบนิสัยดีทุกคนเนาะ อยากให้คนในเกม Free Fire แบบ นิสัยแบบทุกคนนะทุกคนเนาะแบบน่าสิดีเนาะทุกคนเนาะหมู่เฮาสิโหลดลงไปเด้อทุกคนไปจัดไปเฮาโหลดลงน่าสิบ่ได้ทุกคนเนาะเพราะว่าเหลือเดือน้อยทุกคนเนาะอาจสิตายเนาะ ไหนฮัลโหลเพื่อนเพื่อนเห็นเราป่ะเพื่อน เพื่อนเห็นเราป่ะเพื่อนเพื่อนแน่ๆเพื่อนไม่เห็นเราใช่ไหมล่ะอ้าว อีเว้ย <laughs> มันเห็นเฉยว่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเพื่อนเราทุกคนเรามาดูเพื่อนเราเพื่อนเราอยู่ไหนฮัลโหล เฮ้ยทุกคนเพื่อนเราโหลดลงมาแล้วทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหมทุกคนเมื่อกี้อ่ะระเบิดมาเพื่อนตบระเบิดเดี๋ยวนี้ เพื่อนเราอยู่ไหนทุกคน โอ้โหเราเพื่อนเราทุกคนเพื่อนเราวิ่งออกมาแล้ว เพื่อนเรากลางโดเพื่อนเราอยู่นอกวงว่ะทุกคน โอ้โหเพื่อนเราตายว่ะทุกคนเพื่อนเราเสียชีวิตว่ะ โอ้โหทุกคน เพื่อนเราเสียชีวิตว่ะโอ้โหเรียบร้อยทุกคน เนี่ยคนนี้ได้ที่หนึ่งว่ะเต้นเสย <laughs> โอ้โห โอเคเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการบอกเนาะเป็นการเว้าถึงสำหรับพฤติกรรมเนาะสำหรับคนที่แบบ แย่ๆเนาะในคนในเกม Free Fire เนาะก็อาจสิบ่ได้ตัดสินว่าเขาบ่ดีเนาะทุกคนเนาะอาจสิเป็นเขาอาจสิมีเหตุผลเนาะทุกคนเนาะแต่ก็อยากสิฝากไว้เนาะทุกคนเนาะบางคนเขาอาจสิบ่ได้มีเงินเติมบ่ได้มีเงินหลากหลายเนาะสำหรับคือสายพวกเติมเนาะซึ่งแปลว่าเวลากิจกรรมแบบนี้มันบ่ได้มาแบบบ่อยๆทุกคนเนาะซึ่งเขาแบบบางเทื่อเขาก็อาจบ่ว่างแต่เขาอยากได้สกินปืนเนาะทุกคนเนาะเราก็ต้องเข้าใจเนาะถ้าว่าเป้าหมายเรา คือกันกับเขาเป็นหยังเราบ่ช่วยกันให้มันถึงเป้าหมายทุกคนเนาะสังคมเกมมันสิดีขึ้นหรือว่ามันสิแย่ลงมันก็ขึ้นอยู่กับเราเนาะทุกคนเนาะขึ้นอยู่กับทุกคนเนาะเป็นหยังคือบ่ช่วยกันเนาะทุกคนเนาะให้สังคมเกมดีขึ้นให้เขาเว้าเกมเราบ่ได้ทุกคนเนาะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้